โอ้อันนี้แน่นชุดนะใส่กับจรวดนี่เหรอ โอ้อันนี้ของอื่นแน่นชุดอ่ะโอ้โหแน่นชุด <laughs> เออโอ้ยดูเกี่ยวยาวเลยมึง <laughs> แค่ไหนมึงตกฟ้ามึงก็ตายจริงๆไม่รอด ว่ากลับมาแล้วครับหายไปนานมากกูไม่ได้เปิดกล้องนี้ปีหนึ่งเต็มๆนะครับโอ้โหคิดถึงยังจำหน้าผมกันได้อยู่ไหมครับทุกคน <laughs> หายไปปีหนึ่งเลยนะฮะอ้าวสวัสดีคนนะอยู่ผม FeelingRock191 กับรายการฉากว้าวว้าวว้าวที่หาดูยากใน GTA ภาค 5 ครับผม ปี 2023 นะครับปี 2022 ทั้งหมดแล้วฉากว้าวไม่ได้ทำเลยนะครับผมว่าผมมีคนดูหลายคนอาจจะคิดถึงมันนะครับกับรายการฉากว้าวว้าว ทำมืออย่างนี้
ดุดันไม่เกรงใจใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟิลล็อกหนึ่ง
คุยปกติดีกว่าฮะปีหนึ่งนะหายไปกับรายการฉากว้าวๆนะครับรายการฉากว้าวรายการที่หาเป็นฉากที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับแล้วก็ตลกด้วยว้าวด้วยนะฮะวันนี้ฮะกลับมาแล้วในปี 2023 นะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่หลายคนคอมเมนต์เข้ามาคิดถึงอยากดูฉากว้าวๆใน FANPAGE หรืออะไรก็ตาม inbox มา คอมเมนต์มากันเยอะมากอยากดูฉากว้าวๆนะฮะก็ปีที่แล้วหายไปเลยกับรายการนี้นะครับปีนี้จัดให้ตามคำขอนะครับผมก็กลับมาแล้วนะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นได้ผมด้วยนะใครยังไม่กด subscribe กดกระดิ่งฝากกดกันด้วยนะครับวันนี้ครับปี 2023 เราต้องมีการปรับอะไรนิดหน่อยนะฮะในฉากว้าวๆนะครับเราจะมาดูคลิปฉากว้าวใน Reddit กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะในว้าวๆหรือฉากว้าวๆหรือฮาเนี่ยนะฮะใน GTA มีอะไรกันบ้างนะฮะ คิดถึงคุณทุกคนนะครับที่ออกมาพูดอย่างนี้ไม่ได้เจอหน้าตาหลายคนอาจจะลืมกันไปแล้วหรืออาจจะจำได้อยู่ก็ขอบพระคุณมากนะฮะไปที่เสียเวลาฮะเราไปรับชมฉากว้าวๆพร้อมๆกันนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันใน3 2 1
โหใน Reddit มีเพียบเลยนะฮะ GTA ออนไลน์ฉากว้าวๆมาดูคลิปแรกก่อนนะอันนี้คือขับเครื่องบินมาไอ้ขับไม่ใช่เครื่องบินขับไอ้ MK สักอย่างจำชื่อไม่ได้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยโอ้โหลืมชื่อรถไอ้บินได้คันนี้ไปละ อ๋อจะมาลองจอด ไป <laughs> เอ้าแล้วทำไมมึงมาเอ้าบัก <laughs> ไอเวนบักแดกครับ <laughs> โอ้ยชีวิตมึงน่าสงสาร อันนี้อะไรฮะลงรถมอเตอร์ไซค์มา อ๋อน่าจะภารกิจขโมยของครับอันนี้ โอ้ FBI เหรอ โอ้โห <laughs> มาโอ้โห โอ้มากันเพียบโอ้ ไอเวน <laughs> โอ้โหใบพัดหอมึงมาจังหวะนี้แค่มึงงัดรถนี่มากันไปกองทัพเลยเนี่ยโอ้โหนี่มึงปล้นร้านทองนี่มึงไม่มาทั้งโลกเลยเหรอ โอ้โหแล้วใบพัดนี่ก็พอดีพอดีเลย ฮะ นี่อะไร อ๋อขึ้นในจรวดไฮด้า อ๋อขโมย โอ้โหจังหวะดีมากอะ โอ้ไม่ชนหลังคาด้วยชนโอ้ล่วงว่ะเอา ลุงจะไปต่อได้ แล้วไงต่อ <laughs> ทับ เอาละมึงขับต่อไม่ได้ด้วย ในเวลาแย่งชิงคืนนะตามหลักมันต้องเป็นอย่างนั้น เรียบร้อยฮะ โบ๊ะหนึ่งทีแล้วก็ดึงออก สุดซันตาคลอสด้วย แล้วไงต่อ อ้าวหลุดแล้วนะอ๋อสงสัยขโมยได้แล้วหลุด <laughs> อันนี้น่าจะหลุดนะอันนี้น่าจะหลุดโอ้โห โอ้โหโอ้โหตุยฮะ โอ้โหอ๋อนี่เป็นออฟไม่ใช่หลุดนะเป็นภารกิจ quest ของมัน แรงสไนโอ้ต้องจับความร้อนยิง ไป โอ้ เดี๋ยวนั่นสไนอะไรอะพี่ไปซื้อมาจากไหนอะสไนนี่ <laughs> ยิงทีกระบอกนอกโลกไงโอ้โห โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้ออันนี้ อ้อ อ้อ อ๋ออันนี้ว้าวจริงฮะสวยสวยใช้ได้ แจมแจมแจมอันนี้คืออะไรสภาพรถเหรอเนี่ยโอ้โหมึงจะเอาเข้าอู่เหรอ โอ้โหสภาพรถ โอ้ มึงยังขับได้เหรอ อ๋อเข้าอู่ซ่อม <laughs> ไอเวน สภาพมึงไม่น่ารอดแล้วรถอะ Simple Land in the Pool อ๋อขับจักรยานลงสระน้ำนะฮะ ลองดูหน่อย อ๋อ เหมือนสวยครับ อันนี้มืออาชีพในการเล่นแล้วล่ะในสตันอ๋อโหน่าจะเล่นหลายเทคอยู่ฮะ เออ มันน่าจำจักรยานเป็นด้วยนะ อู้ มาลงช่องพอดีฮะ สไลเดอร์พอดีนะเนี่ยสวย นั่นน่ะ โอ้โห สวยครับสุดยอด อะไรอ่ะ ว้าว ว้าว ใส่โทโบแล้ว drift เฮ้ยมันไม่ทำง่ายๆนะเว้ยใส่โทโบปกติใส่อย่างนี้แล้วหลุดไหลทางมาแล้วนะแต่ดูนี่ โอ้โหดูฟีดโอ้โห กลายเป็น drift โคตรสุดยอด drift เข้าโค้งเลยอะ โอ้โห เบียดไม่ลงเหรอ เอาไม่ลงเอาไม่ลง ทำไงต่อ อ่ะฮะขึ้นแซงมาได้ ผมเกลียดมากเลยการโดนบีบตูดอย่างเงี้ยคือแบบมันโดนจี้ตูดแล้วแบบโอ้โห โอ้โห ดวงมึงนี่นะโอ้โหขนาดโดนเบียดขนาดยังกลับมาตบเขาจนเสียหลักอีก ใช้ดวงชาตินี้หมดแล้วมึงเนี่ย อะไรแข่งจักรยานเหรอ โอ้สตาร์ทแล้วฮะ โอ้แข่งกับซุปเปอร์คาร์มึงคิดได้ไงจักรยานแข่งกับซุปเปอร์คาร์เนี่ย ฮะ โอ้ โอ้คนเร็วเร็วมาก โอ้ แซงซุปเปอร์คาร์ครับโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะว่าการที่เอาจักรยานแบบมาสีกันอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดแรงเสียดทานและความเร็วแม่งไปกว่าซุปเปอร์คาร์เฮ้ยโอ้คุณไม่ต้องมาซื้อรถซุปเปอร์คาร์นะซื้อจักรยานสองคันกับเพื่อนมาสีกันนะดูอีกรอบหนึ่งอะ โอ้โห เฮ้ยมันสุดยอดมากอะ ดูดิเนี่ยทำให้เกิด <laughs> แรงเสียดทานกันสุดยอดทุกคนโอ้แซงรถซุปเปอร์คาร์ไปเลยอะโอ้โห เร็วเกิน โอ้โหความเร็วอย่างนี้ อะไรครับเนี่ย โอ้อันนี้ไอ้รถกระโดดแล้วเทอร์โบฮะแล้วไง ฮะ โอ้ยอย่าบอกนะว่ากระโดดไปถึงเรือดำน้ำอ่ะ เฮ้ยเวอร์ไป เวอร์ไป บ้า มั่ว แล้วมันจะมีสักกี่คนที่ทำได้วะอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาเรื่องใครก็ได้ทำฉากนี้ให้ผมดูดีใครทำได้เก่งนะระยะเรือดำน้ำกับระยะ สุดยอด โอ้โหเห็นแล้วขนลุกปวดขี้ อันนี้ทำอะไรทำธุรกิจเหรอหนีตำรวจเหรอดาวเต็มเลย แล้ว ขอให้ไปที่แคนยอนมอเตอร์ไซค์ภารกิจน่าจะปล้นอะไรมาสักอย่างแน่เลยฮะอันนี้ใช้อะไรสักอย่าง เอ้าชนเรียบร้อยฮะ เดี๋ยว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 มึงหมุนแล้ว น่าจะเวียนหัวตายนะฮะฉากนี้โอ้โหสปินไล่ลาวเลยมึง โอ้ยหมุนยาว ดวงมึงนี่เนาะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเอาเรื่องโอ้นี่แน่นชุดนะใส่กับจรวดนี่เหรอ โอ้นี่ของอื่นแน่นชุดอ่ะโอ้โหแน่นชุด เออโอ้ยดูเกี่ยวยาวเลยมึง อืดแค่ไหนมึงตกฟ้ามึงก็ตายจริงๆไม่รอดโอ้โหเอาไม่ตาย โอ้โหแม่งอึดจริงว่ะ โอ้โหเดี๋ยวถ้าสูงอีกสักหน่อยนี่ ตุยเลยนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยสุดจริงว่ะเอาเรื่อง อ๋อเล่นรถไฟ อ๋อไอตัวเอเลี่ยนจะมาดักยิงจะมาดักเกียงเขาไง อ๋อดักเกิดแล้วยิงอะไรอย่างงี้ นี่กะจะยิงทีเดียวใช่ไหมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยอะโดนลุมกระทืบ <laughs> ไอเวจะมาดักไอ้นี่เขาโดนลุมกระทืบตุยเลยมึงอ๋อวิธีแก้แค้นผู้เล่นที่กวนคอยมาก่อกวนนะฮะ ดูหน่อยฮะ อ๋อ มันมีพวกน่ารำคาญอย่างนี้อยู่ในเกมอยู่แล้วฮะนี่ปกตินะจะเจอชนเจอเบียด อ๋อปลดตัวเอ็มนี้มา อ๋อน่าจะ passive mode ล่อเข้าไปฮะ <laughs> สูตรนี้รู้เลยล่อแล้วกด passive mode ฮะมันจะชนเรา <laughs> เรียบร้อยฮะเคมรถใหม่เวน <laughs> เชียบ ว้าเอาอีป๊อปลงเขา เมื่อก่อนเนี่ยผมชอบเล่นอะไรอย่างงี้มากนะขับรถอีป๊อปลงเขาเนี่ยมันสนุกกับเพื่อนๆนะ เฮ้ยแต่อันนี้ อันนี้น่าจะใช้แรงโน้มถ่วงฮะแรงเขาเรียกอะไรนะแรงบินแรงฟิปในการโยกไปโยกมาฮะแล้วก็ โอ้โห ว้าว เฮ้ย มันบินเหมือนที่ผมเล่นกับเพื่อนๆเลยนะเนี้ยแข่งกันอ่ะโอ้โหนี่คือติดลมบนแล้วนะอันนี้มันโยกแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วงัดหน้างัดหน้าจนแบบ ติดลมบนนะฮะอันนี้ ว้าว ผ่านเสาไฟด้วย โอ้โห ดูเอาฮะ อย่าบอกนะจบที่ตึกอ่ะ ว้าว เอาเรื่องยอดอันนี้ดูแล้วขนลุกจริงอะ นี่อะไรอะ คือไม่มีอะไรทำมึงจะเอารถถังลงเรือดำน้ำมาเลยนี่ <laughs> โอ้ความมานะสูงมันจะรถถังลงเรือดำน้ำแล้วนะตอนนี้ ฮะ ทำอะไรอะเฮ้ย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 เกี่ยวเรือดำน้ำขึ้นบนเฮ้ยโอ้ โห เฮ้ย ทำงานได้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โหโคตรเอาเรื่อง นี่ทำอะไรอ่ะ โดดร่ม แล้ว ไงต่ออันนี้ จะกิ้งเหรอหรือไง อ๋อไม่ใช่ฮะ อ๋อเอารถตู้ รถไฟมาฮะ รถไฟมา <laughs> นิดเดียวนิดเดียวจริงๆฮะโอ้โห เกือบขิด ไอเซนโตโนมาที่กันกระสุนอันนี้ถ้าจำไม่ผิดทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ต้องผ่านด่านตำรวจฮะกระโดดข้ามแม่งไปเลย <laughs> อัจฉริยะทำอะไรอ่ะ ฮะ ยิงอะไรวะ อ๋อ <laughs> รู้แล้วยิงอะไร <laughs> มันเอา flare ยิงอะจรวด missile มันตาม flare กลับมาครับผมย้อนสอน โอ้อันนี้ทิ้งจากที่สูงเนี่ยสปีดโบ๊ทของเรา โอ้ แล้วไงจะลงน้ำพอดีเหรอเอาให้ชิงโดดไปก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไม่ตาย <laughs> มึงมาจากไหนเนี่ย โอ้กีเต็นเห็นมันโดดไปแต่ตอนแรกคิดมันคงชักร่มแล้วมันคงรอดไปละไอเวนหล่นนังแปะเลย อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยสูงโอ้ตกน้ำพอดีเหรอ เอา <laughs> หลับสองครับ <laughs> ลงน้ำได้แต่หลับสอง ติ้งไปเลยเหรอโอ้ กระโดดฟุบวันน่ะ เดี๋ยว โอ้ หมุนกับเสาอะแม่มันเอาเสาเป็นตัวล็อกแล้วหมุนตีกลับด้วยเป็นไง โคตรเท่ นี่อะไรอะอ๋อไอ้รถกระโดดแล้วยิงโทโบอะ โง่ มันหน่อแตะตึกอันนี้คือเราต้องแตะตึกก่อนนะฮะถึงจะยิงโทโบได้อีกรอบหนึ่ง อ๋อ รอ recharge นะโง่ อุ้ย สวยมันจะไปถึงไหนวะเนี่ย มันที่จอดพอดีอ๋อไม่ใช่ ไปต่อฮะโอ้โหแตะตึกต่อ แล้วไงกันนี้ อุ้ย โอ้โหเนี่ยชาร์จ recharge มาแล้ว ว้าว หมุนเลยโอ้ สุดจัด โอ้โห มาอยู่มันเสาเคนโอ้แข่งมอเตอร์ไซค์กันอันนี้ แล้ว เอ้า อ๋อทางรัฐ <laughs> อ๋อไอเนี้ยที่ผมเคยเล่นกับเพื่อนอย่างนี้อยู่อ๋อไม่ต้องไปทางปกติอะ ขับอย่างนั้นมันช้าทุกคนบินเอาดีกว่า <laughs> เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะโอ้ยชอบจังเลยอย่างเงี้ย มันไวอะเวลาบินอะ อุ้ย อุ้ยเอ้า <laughs> สไลด์ไปเลยอ๋อ <laughs> ขนาดกระโดดไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โหแล้ว ยังไงต่อ เอาใครยิงอ่ะโดนยิงเหรอโดนล็อกเป้าแล้ว อู้เจียวเจียวเจียวตุดอู้ อุ้ยเห็นอะไรไหมคืองี้มันโดนล็อกเป้าฮะแล้วมันก็ตีลังกากลับไปไล่จรวดติดที่ติดตามอ่ะมันกลับไปโดนเจ้าของนะฮะ โอ้โหโคตรโคตรเท่ ทำได้ไงวะดูฮะนี่เป็นไงโค้งกลับให้ missile กลับไปหาเจ้าของอะ โอ้โหหนึ่งในล้านนะทำงี้ได้อ่ะ โอ้โห เอาเรื่องฉากว้าวๆใน Reddit นี่ถือว่าฮาๆเยอะมากนะครับในคลิปนี้ EP เปิดศักราชใหม่ปี 2023 นะครับใครที่อยากดูฉากว้าวๆอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าอยากดูฉากว้าวๆนะครับ EP หน้าจะมีอะไรว้าวๆหรืออะไรฮาๆทุกคนได้ดูเดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะครับใครอยากดูคอมเมนต์มาครับก็ EP นี้ต้องบอกว่าต้องมีฉาก Best of the Wow ประจำคลิปนี้ด้วยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าฉากที่เป็น Best of the Wow หรือคลิปที่ผมชอบมากที่สุดใน EP นี้ก็คือฉากนี้ครับผม
โทโบะ
โง่ หน่อแตะตึกอันนี้คือเราต้องแตะตึกก่อนนะฮะถึงจะยิงโทโบได้อีกรอบหนึ่ง อ๋อ รอ recharge นะมั่ว อุ้ย สวยมันจะไปถึงไหนวะเนี่ย มันที่จอดพอดีอ๋อไม่ใช่ ไปต่อฮะโอ้โหแตะตึกต่อ แล้วไงกันนี้ อุ้ย โอ้โหเนี่ยชาร์จ recharge มาแล้ว ว้าว หมุนเลยโอ้ สุดจัด โอ้โห เป็นไงสุดยอดไหมผมว่าเนี่ยแหละคือ Best of the Wow ของจริงนะฮะก็ EP หน้าอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกรอบนึงนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะใน3 2 1